สนิทกันเกินเพื่อนร่วมงาน วงในเปิดพฤติกรรมแอฟ ทักษอร-นนกุล ห่าง 16 ปีสนิทกันเกินเพื่อนร่วมงาน ยังคงเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตหลายคนจับตามอง พร้อมทั้งลุ้น อยากให้เอฟ ทักษอรมีรักครั้งใหม่แล้ว หลังมีกองเชียร์ให้ เอฟและว่าที่นายกทิมพิธาเลื่อนสถานะจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แต่ประเด็นนี้ต้องถูกปัดตกเพราะทั้งคู่ไม่สามารถเป็นอย่างอื่นไปได้นอกจากเพื่อนกันและรู้จักกันมานานแล้ว ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่แม่เอฟเป็นข่าว ด้วยคือพระเอกคู่จิ้นอย่าง นนกุล ที่ล่าสุดได้ไปดูงานคอนเสิร์ตคริสต์แบรดเดอะบีสมาด้วยกันพร้อมกับน้องปีใหม่ แถมเห็นช็อตหนุ่มนนกุลช่วยถือผ้าคลุมไหล่ให้แม่แอฟด้วยและข้อมูลจากแหล่งข่าวข่าวสดออนไลน์ล่าสุดได้เผยว่าเอฟและนกุลนอกจากร่วมงานกันแล้ว ทั้งคู่สนิทกันมากจริงๆ มีโอกาสพบเจอกันนอกเวลางานอย่างไปดูหนังด้วยกันนอกเหนือจากที่เห็นไปคอนเสิร์ตออเคสตราบิวตี้แอนด์เดอะบีสล่าสุดที่ไปเจอทีมพิธาด้วยก็ต้องรอดูว่าเป็นเพื่อนพี่น้องที่สนิท หรือจะพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร มดดำบอกหลังฟังการสัมภาษณ์ของแอฟว่าหรือซึ่งน็อตและแจ็คกล่าวว่าเล่นละครด้วยกันไม่น่ามีอะไรเนอะ ซึ่งน็อตได้ย้ำอีกทีว่าเป็นเรื่องปกติที่พระเอกนางเอกถ่ายละครกันเป็นปีไม่มีอะไรหรอกโปรโมทละครหรือเปล่า ด้านมดดำกล่าวว่าแล้วที่เขาแซวว่าแอฟมีแฟนเด็กคือใครและยุคนี้ไม่มีแล้วขับโปรโมทละครส่วนแจ็คก็กล่าวว่า บางทีเล่นละครด้วยกันอาจจะสนิทเป็นเพื่อนก็ได้ ก่อนที่มดดำจะทิ้งบอมว่าใครต่อแหเป็นหมาทำเอาช็อต feel กันไปเลยแจ็คได้แต่ยิ้มตัดจบเบรกดีกว่า